สถานีวิทยุโทรทัศน์ธรรมาธิปไตย DDTV ของมหาเถรสมาคม เสนอ
ขอถวายความนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอถวายความเคารพมายังท่าน พระมหาเถรานุเถระทุกรูปนะครับด้วยความเคารพยิ่งครับ แล้วก็ขอเจริญสุขท่านผู้ชม ที่กำลังติดตามรับชมรายการบอกข่าวเล่าธรรมทางสถานีโทรทัศน์ธรรมาธิปไตยของประชาชนหรือว่า DDTV ในกำกับของมหาเถรสมาคมอยู่ณขณะนี้แล้วก็ขอเจริญสุขไปยังท่านผู้ฟังที่กำลังให้เกียรติติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุ เครือข่ายในกำกับของมหาเถรสมาคมอีกช่องทางหนึ่งด้วย ในวันนี้รายการบอกข่าวเล่าธรรมก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับครูบาอาจารย์ที่เป็นพระวิทยากรที่ท่าน ได้เสียสละเวลา นะมาร่วมกับรายการเพื่อที่จะ ให้งานสื่อของทางคณะสงฆ์นั้นดำเนินไปได้ แบบไม่สะดุด พระวิทยากรในวันนี้นั้นเนี่ยท่านเป็นพระนักพัฒนาอีกรูปหนึ่งแล้วก็มีผลงานในเรื่องของการเผยแผ่ โดดเด่นอีกหนึ่งรูปแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการเผยแผ่อย่างเดียวนะครับก็ต้องขอโอกาสครูบาอาจารย์แล้วก็พระมหาเถรานุเถระทุกๆรูปนะครับ ในบางครั้งเนี่ยการนำเสนอข้อมูลไปแต่ละอย่างนั้นจำเป็นที่จะต้องมาเสนอผ่านสื่อตรงนี้เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้พระที่ทำงานอีกหลายๆรูปนะครับ ในวันนี้ครูบาอาจารย์ที่ท่านได้มาร่วมกับรายการในวันนี้เนี่ยนะครับท่านเป็นพระอาจารย์ ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดนะฮะเป็นเจ้าวาดนะครับ ท่านชื่อ ท่านพระอาจารย์พระครูวรกิจจาธร หรือว่าท่านพระอาจารย์ถวัลย์จักรวโร ท่านดำรงตำแหน่งสายปกครองพระสังฆาธิการเป็นเจ้าวาดวัดปากบ่อ แล้วก็ยังดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะแขวงสวนหลวง ในเขตกรุงเทพมหานคร ท่านพระอาจารย์รูปนี้นั้นวุฒิการศึกษาของท่านเนี่ย นะครับถ้าสายนักธรรมก็คือนักธรรมชั้นเอก นะแล้วก็ยังมีวุฒิ ทางการศึกษาทางโลกควบคู่กันด้วย นะในมหาวิทยาลัยสงฆ์ นะก็ได้รับกิตติมศักดิ์ในส่วนนี้ นะพทบ. ท่านพระอาจารย์รูปนี้นั้นท่านเป็นพระนักพัฒนา นอกจากงานสองอย่างเป็นเจ้าวาดและยังเป็นเจ้าคณะแขวงแล้วก็ยังเป็นพระวินยาธิการเขตสวนหลวงเป็นพระอุปัชฌาย์ แล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับใบอนุญาตโรงเรียนมูลนิธิวัดปากบ่อ แล้วก็ยังเป็นประธานกรรมการมูลนิธิวัดปากบ่ออีกด้วย วันนี้ท่านอยู่กับเราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามานมัสการท่านพร้อมๆกัน กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
ครับนมัสการครับผม
ครับผม ครับผม
<coughs> ก็ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าขอ ถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ตลอดทั้งเจริญพรท่านญาติโยมท่านสาธุชน ผู้ติดตามรับฟัง รายการทาง สถานีโทรทัศน์อยู่เป็นประจำ ซึ่งวันนี้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดี ได้รับความเมตตาจากท่าน
ครับ
เจ้าของรายการ ได้เชิญวัดปากบ่อได้มีโอกาสมา นำเสนอผลงานนำเสนอกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ทำอยู่
ครับ ครับ ก็
ก็ถือว่าท่านเป็นผู้ให้กำลังใจผู้ที่ทำงาน
ครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับพ่อครับนี่ก็เป็น นโยบายนะครับของทางคลื่นทางสถานีโทรทัศน์ ธรรมาธิปไตยของประชาชน คือท่านได้มอบหมายให้กับผมเนี่ยช่วยดำเนินรายการแล้วก็นิมนต์พระที่ท่านทำงานมาประชาสัมพันธ์อีกช่องทางหนึ่ง
ครับ
ก็เลยใช้รายการชื่อว่าบอกข่าวเล่าธรรม
ครับ
นะครับ ท่าน หลวงพ่อที่มาในวันนี้ ถามประเด็นแรกก่อนครับพ่อครับว่า พอเห็นกับได้ทราบข่าวครั้งแรกว่ามีสถานีโทรทัศน์ดีดีทีวี นี่หลวงพ่อมีความรู้สึกยังไง
ผมรู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจ
ครับ
ผมในฐานะ ผู้ที่ทำงานอยากจะนำเสนอผลงานผ่านทางสื่อ
ครับ
มันหาทางออกไม่ได้ ถ้าเราไปผ่านสื่อใหญ่ๆของเอกชนนั้น พูดกันตรงๆว่าเราไม่มีปัญญา
ครับ
ก็อยากจะเห็นทางคณะสงฆ์ว่า
แพงมาก
เรา พอมีงบประมาณเราน่าจะมาผลักดันให้สื่อของคณะสงฆ์เรามี
ครับ ครับผม
ซึ่ง พอมีขึ้นมาแล้วผมรู้สึกว่าภูมิใจดีใจ
ครับแล้วตอนแรกๆหลวงพ่อทราบข่าวได้ยังไงครับว่ามีทีวีคณะสงฆ์แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
คือสายงานปกครองครับผมสายงานปกครองมันก็ไหลไปตามสายงานปกครองตั้งแต่เบื้องบนจนมาไหลเบื้องล่างที่เป็นเจ้าวาดอย่างพวกผมก็ได้รับทราบ
ครับออกสายงานปกครอง ครับ ครับ แจ้งให้รับทราบโดย ทั่วกัน
ครับ
ครับ
แล้วก็ผมก็เป็นคนค่อนข้างจะซอกแซกหาข้อมูลเรื่องอย่างนี้อยู่เป็นประจำ
ครับผมก็ตอนนี้ก็มีข่าวดีแล้วนะครับว่า ทางมหาเถรสมาคมก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ นอกจากท่านจะรับรองให้แล้วเนี่ยนะครับท่านยัง มีแนวว่าจะขอความร่วมมือทางคณะสงฆ์ช่วยประชาสัมพันธ์ไปยังทุกวัดเลยนะครับพ่อครับนี่เป็นข่าวล่าสุดนะที่กับผม
ครับ
ในฐานะทีมทำงานเนี่ยก็ต้องกราบขอบพระคุณพระ ครูบาอาจารย์มหาเถระทุกรูปนะครับ ที่ท่านได้มองเห็นเพราะว่าเรื่องสื่อถามหลวงพ่อว่าในฐานะที่ทำงานมา ขอประทานโทษหลวงพ่อเป็นเจ้าวาดตั้งแต่ปี
ปีพุทธศักราช
2,100 เท่าไหร่นะครับ
2542
42ถึงปัจจุบันก็
ครับผม
53 54เนี่ยก็ 10 กว่าปีนะครับ
12 ปีครับผม12 ปี
<laughs> ตั้งแต่ใน 12 ปีกับประสบการณ์ ที่หลวงพ่อได้มองกับการเป็นเจ้าวาดเนี่ย สื่อมีความสำคัญมากไหม
สำคัญมากที่สุด
ครับ
ที่มันน่าช้ำใจที่สุดนะท่านนะ
ครับผม
ผมอยากจะระบายว่า สื่อของเอกชนหรือสื่อของรัฐก็ตาม
ครับ
เวลานำเสนอภาพของพวกเราท่านทั้งหลายที่ทำงานพระศาสนามันมักจะเป็นภาพลบ
ครับผม
งานที่ดีอย่างพวกเราท่านทั้งหลายในอย่างวัดที่ทำมีอะไรดีๆเต็มไม่ได้
ครับ ครับ
สื่อของทางภาครัฐก็ดีอันนี้ไม่ใช่โจมตีเนาะ
ครับ
คือภาพอย่างนี้มันไม่ค่อยได้หลุดออกไป
อืม
แต่ถ้าเป็นภาพที่ไม่ดีจะออกเร็วๆมีบางทีเราพูดกันในวงการกันเราพูดกันว่า
ครับ
ถ้าอยากออกลงอยากจะลงข่าวหน้าหนึ่งหรืออยากจะออกทีวีไม่ยากหรอกว่า
อืม ครับ
ลองไป ทำผิดพระธรรมวินัยนิดเดียวได้ออกเลยออกฟรีด้วยอะไรประมาณอย่างนั้น
นะ
มันคือพูดกันเล่นๆแต่มันสะท้อนมันเจ็บลึกในใจนะฮะแสดงว่า
ครับ ครับพ่อ
พวกเราทำงานดีๆทำงานมากๆนี่ไม่มีโอกาสที่จะได้นำเสนอในส่วนนั้น
คือว่าทั้ง ข่าวดีเนี่ย ต้องเสียเงินออก
ครับเสียเงินออกแพง
ต้องไปจ้างเขามาออก PR ตัวเองแต่
ครับ ผม
ข่าวร้ายลงฟรีนะ
ครับผมเคยลองพยายามที่จะนำเสนอสื่อ
ครับ
บางทีเรายังอยู่ฐานล่างอยู่เนาะ
ครับพ่อครับ
บางทีออกมากมัน ก็ไม่สบายใจ
ใช่
กลัวว่าเอ๊ะทำไมออกบ่อยจังหมอนี่
ออกบ่อยจังหมด
ทำไมขยันโปรโมทตัวเองเนาะอะไรประมาณนั้นก็ค่อนข้างจะระมัดระวังคือบางทีเราก็คิดเอาเองนะเนาะ
ครับ ครับพ่อครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านอาจจะชื่นชมเวลาเจอหน้าเจอตาท่านจะแซวประจำวัดปากบ่อออกทีวีบ่อยจังเนาะเสียงแก้วแก้วทั้งทีวีบ่อยจังนะ
ครับ เออ
สุดท้ายท่านก็ว่าท่านก็ให้กำลังใจ
ครับ
ใช้ได้ท่านบอกว่าใช้ได้เท่านี้เราก็ภูมิใจนะ
ครับ
ท่านก็ภูมิใจเราก็ดีใจ
แหมหลวงพ่อพูดอย่างนี้ คือปัจจุบันนะมันมีสองกระแสนะครับ
ครับผม
กลุ่มหนึ่งที่ท่านเห็นด้วย
ครับ
เอากลุ่มพระด้วยกันนี่ก่อนก็แล้วกัน
ครับ
นะครับที่มีเสียงผ่านมายังสถานีโทรทัศน์เนี่ยนะฮะกลุ่มที่ท่านเห็นด้วยท่านก็อนุโมทนานะฮะ
ครับ ครับ
กลุ่มที่ท่านมองอีกแบบหนึ่งท่านก็จับกลุ่มกันนินทา
ครับ
นะครับก็แบบที่เสียง feedback มาอย่างที่ว่านะ
ครับผม
เอ๊ะทำไมวัดอยากดังหรืออะไรยังไงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ พอทำงานจนกระทั่งมาเห็นถึงเจตนารมณ์
ครับ
ก็เลิกคิดเลย
ครับ
นะครับว่า ปัจจุบันสรุปว่าสื่อจำเป็นมาก ช่วยวัดทุนค่าใช้จ่ายไปเยอะไหมครับหลวงพ่อคิดว่า
ก็เยอะ
เยอะมากเลยนะครับ
มากๆเยอะมากๆเลยทีเดียว
แล้ว ตอนนี้ที่รัฐเปิดโอกาสให้วัดมีสื่อเนี่ยเป็นของตัวเองหลวงพ่อคิดยังไง
เพราะว่า มันน่าจะเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วนะ
<laughs>
น่าจะเป็นนี้ตั้งนานแล้วเพราะว่าเทคโนโลยีเขาพัฒนาไปถึงไหนไหนแล้วแต่วัดเราไม่ได้พัฒนาตาม
ครับ ครับ ครับผม
เราตามสังคมไม่ทัน
ครับ
เราตามสื่อเราตามสังคมไม่ทันมันก็เลยกลายไปว่างานที่เราทำมันกลายเป็นงานที่ด้อยลงมาทันทีเลย
ครับ อ๋อ
เป็นการงานที่ด้อย
คือว่าถึงเราจะทำงานดีขนาดไหนก็ตาม
ครับ
ถ้ามันไม่ปรากฏออกมาเป็นภาพเป็นเสียงเนี่ยให้คนเขาได้โจทย์ขานกันเนี่ยนะมันเหมือนกับว่าทำไปแล้วมันหายเงียบไปใน
มันหาย
กลีบเมฆเลยเงี้ยนะฮะ
ครับผมจะให้คนไปถามว่าท่านทำอะไรหรือไปดูพระทำงาน
ครับผม
โยมก็ไม่มีเวลา
ครับ
เพียงท่านกำลังทำอะไรอยู่บอกฟังดีโยมก็กลับ
ครับ
เดี๋ยวนะ
แหมฟังแล้วชื่นใจเหลือเกิน
แต่ถ้าโยมเขานอนฟังอยู่บ้านเขาอารมณ์ไม่ดีเขานั่งดูทีวีไปมาโอ้วัดนั้นทำงานวัดนี้ทำงาน
ครับ
ไปสนับสนุนหน่อยไปให้กำลังใจท่านหน่อย
ครับแล้วตามความเห็นของหลวงพ่อคิดว่า คนที่ชมในข่าวมุมดีของศาสนาเนี่ย นะฮะอย่างเช่นว่าท่านมีข่าวบุญมาบอกนะ เอาผลงานมาแสดงให้ดูเนี่ยหลวงพ่อคิดว่าเขาจะมีความชื่นใจไหม
ผมว่าชื่นใจ เท่าที่ผมฟังเสียงสะท้อนจากสถานีวิทยุ
ครับ ครับ
ผมตั้งสถานีวิทยุขึ้นมาเสียงกระแสว่า
ครับ
พูดภาษาเราคุยกันเนาะ
ครับ
ไอ้หมอนี่มันบ้าอะไรวะมันทำอะไรแผลงๆแปลกๆไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา
อืมอืม
แต่เราก็ไปฟังคือเสียงตำหนิติเตียงเราก็น้อมรับฟัง
ครับ
เราก็ต้องยอมรับว่าเราบ้าจริงๆไปทำในส่วนอย่างนั้น
อืม
ยอมรับว่าแต่บ้าในทางบวกเนาะผมว่านะ
บ้านในทางบวก
ว่าในทางบวกไม่ว่าในทางลบมาถึงขนาดจับส่งโรงพยาบาลนะ
ครับ
ก็ว่าบ้าสร้างสรรค์เนาะ
ครับ
เสร็จแล้วแต่ท่าน ทักท้วงมาคือทักท้วงเพื่อให้เรามีสติ
ครับ ครับพ่อครับ
ให้ไม่ให้เราหลงระเริง
อืมใช่
แต่เราไปเสียงสะท้อนจากประชาชน เสียงสะท้อนแค่คนสองคนมันก็ปลื้มใจท่าน
ครับ
ผมเคยไปกิจนิมนต์ เสร็จแล้วอ๋อหลวงพ่อวัดปากบ่อใช่ไหม
ครับ
ใช่โยมมีอะไรเลย ฟังเสียงท่านประจำตอนเช้าๆ
อืม ตอนเช้า
ท่านอนุโมทนานะท่านฉันไม่มีโอกาสไปวัด
ๆครับ
แต่ฉันก็มีโอกาสได้ฟังธรรมทางสถานีวิทยุบอกไว้นั้น
อืม แม่
อนุโมทนานะท่านนะคนเดียวท่านนะท่านมันมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยทีเดียว
ครับ
เสียงสะท้อนมา
แล้วตามหลักของสื่อสารมวลชนนะครับว่าครับว่าเสียงหนึ่งเสียง นะที่บอกว่าได้ยินได้ฟังแล้วพอใจเนี่ยเป็นตัวแทนของเสียง1 ต่อ 100หรือ1 ต่อ 1,000
ค่ะ
เราฟังไว้ว่า1 ต่อ 1,000มันอาจจะเยอะไปหน่อย
ค่ะ
เอาสั้นๆว่า1 ต่อ 100คน
ครับ
คนพูดคนหนึ่งก็เท่ากับว่าคนฟัง100คน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลวงพ่อจึงบอกว่ามีกำลังใจนะครับแหมฟังงี้แล้วก็ชื่นใจแทนนะครับ
ผมคนด่า100 คนผมไม่ฟังแต่คนให้กำลังคนเดียวผมเริ่มมีกำลังขึ้นมาทันทีอะไรประมาณนั้นวิธีการให้กำลังใจตัวเองครับผม
ครับอ๋อ คนด่า100 คนเนี่ยก็ช่างเขาเหอะ
ช่างเขาไม่เป็นไร
เพราะมันอาจจะไม่ถูกใจเขา
ไม่ถูกใจ
แต่ถ้าคนชมคนหนึ่งเนี่ยเราถือว่างานของเราถูกต้องแล้ว
ถูกต้องแล้วมันมีพลังครับมันมีพลัง
น่า <laughs> ครับ ครับผมหลวงพ่อเราเป็นเจ้าวาด นะฮะแล้วก็ยังดำรงตำแหน่งเจ้าคณะแขวงสวนหลวงนี่มีหลายๆวัดสิครับเนี่ยที่
ครับ
หลวงพ่อดูแลอยู่ตอนนี้
ในเขตสวนหลวงมี7 วัดด้วยกันครับผม
มีทั้งหมด 7 วัดนะครับ
ครับ7 วัดเพราะว่าในกรุงเทพส่วนมากจะดูแล
ครับ
5 วัด7 วัด8 วัดอยู่ประมาณนี้นะครับผมที่เขาแบ่งเป็นแขวงเป็นเขต
ครับ ครับ
อยู่ประมาณอย่างนั้น
แล้ววัดแต่ละวัดเนี่ยเวลาจะทำอะไรนี่ก็ต้องปรึกษาหลวงพ่อทั้งนั้นตามสายงานเนี่ยนะครับ
คืองานหลักๆจริงๆแล้วก็อยู่ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะเขต
ครับ
หลวงพ่อพระราชพัฒโนดม
ครับหลวงพ่อท่าน
เจ้าคณะเขตสวนหลวงท่านเป็นประธานใหญ่
ครับ
จะทำอะไรก็ปรึกษาท่านแล้วท่านก็จะจ่ายงานให้
ปรึกษาท่าน ครับ
งานเผยแผ่งานการศึกษาท่านจะมอบให้วัดปากบ่อโดยสิ้นเชิงโดยเด็ดขาด ท่านพูดมากับผู้หลักผู้ใหญ่สั่งลูกสั่งหลานเอ้ยมึงดูแลงานชิ้นนี้ให้หน่อยอะไรประมาณนั้น
<laughs> ครับ อ๋อแบบว่าหวานลูกหวานหลานเงี้ยนะ
วานลูกวานได้
แหมต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณอะไรนะครับ
พระราชพัฒโนดมครับผม
ครับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราช
พัฒโนดม
พัฒโนดม
ครับเจ้าคณะเขตสวนหลวง
นะครับ เจ้าคณะเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร
ครับ
นะครับที่ท่านมีเมตตาต่อ ผู้บังคับเป็นสายปกครอง นะครับถือว่าท่านก็เมตตางานเห็นว่าส่งเสริมให้หลวงพ่อทำงานได้เต็มที่เลย
ครับแล้วก็พระผู้หลักผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งที่จะมองข้ามไม่ได้ที่จะอดพูดถึงไม่ได้ก็คือหลวงพ่อ
ครับ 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 ครับ
พระธรรมสุธีอดีตเจ้าคณะกทม
อ๋อ
ท่านจะให้กำลังใจ
ครับ
เวลาท่านไปที่วัดท่านไปกิจนิมนต์ท่านเห็นงานเรา ดีเนาะเก่งเนาะใช้ได้ ดีดีดีทำไปขยันขยัน
ครับ ปกติตามอัธยาศัยที่เคยเข้าไปกราบนมัสการท่านและทีมงานนะครับ ท่านเมตตามาก
ครับ
นะครับท่านพูดตรงไปตรงมาครับเสียงดังฟังชัด
ครับ
แต่ว่าคำพูดทั้งหมดได้ออกมาจากใจที่บริสุทธิ์
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือว่าคำพูดของท่านเนี่ยมันเป็นกำลังใจต่อ
ครับ
ผู้ใต้บังคับบัญชา
ครับ
นะครับทางรายการ ทางดีดีทีวีเนี่ยก็เคยนะฮะไปถ่ายทำแล้วก็ ท่านก็ยังบอกว่าฝากข่าวฝากอะไรมาอยู่เรื่อยๆนะครับ นั่นก็คือหลวงพ่อเจ้าคณะกทมปัจจุบันท่านก็ยังสุขภาพแข็งแรงนะฮะ
แข็งแรงถ้าเขายังออกงานเขายังนิมนต์
ครับ